สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน อาร์ อี ซี ยู ที่รักของอาจารย์มานพทั้งหลาย วันนี้วันที่ เก้า เมษายนแล้วนะครับ จะเข้าไปใกล้อีก สามสี่ วันก็เป็นอะไรครับ วันตรุษไทย วันตรุษไทย ผมต้องพูดก่อนวันตรุษไทย เพราะเราจะใช้วันตรุษไทยในกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทย คราวที่แล้วผมพูดแล้ว รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศถ้าโมแต่ฝรั่งมาเที่ยวไทย ท่านคิดหน่อยครับ หาไปคุยกับคนที่เขารู้หน่อยถ้าจะรู้ว่าตรุษไทยเนี่ยไทยเที่ยวไทยทั่วประเทศนะครับ ฝรั่งเที่ยวไทยเขาที่แล้วพวกเบื่อมาไม่กี่คนแล้วครับ แล้วคนอเมริกาขณะนี้ไม่มาเที่ยวเลย เพราะอเมริกากำลังจะเขกหัวไทย ผมพูดหลายทีแล้ว วันนี้ผมจะพูดว่าไทยกำลังถูกขู่กรรโชก รีดไถนะฮะและเอาเปรียบนะครับ ผมจะพูดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นขณะนี้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้รัฐมนตรีนี่คณะรัฐมนตรีนี่ก็เป็นคณะรัฐมนตรีของที่ค่อนข้างจะอ่อนแอที่สุดตั้งที่เราเคยมีคณะรัฐมนตรีมา ผมต้องพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดตัวบุคคลครับ เพราะทุกคนอ่อนหัดทั้งสิ้นวัยก็อ่อนวัยวุฒิก็อ่อนคุณวุฒิก็อ่อนประสบวุฒิก็อ่อน รัฐบาลชุดนี้นะครับ แล้วมีคุณพ่ออยู่ข้างหลัง ให้รัฐบาลชุดนี้ไปอยู่ข้างหน้า ผมชอบคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ แต่ต้องรู้ว่าคนเราเนี่ยมันอ่อนทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิประสบวุฒิต้องมาพัฒนาประเทศในภาวะที่ crisis แบบนี้มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะไม่เหมาะผมต้องพูดแยะนะคราวที่แล้วก็พูดแล้วว่าปัญหาอย่างเงี้ยมันต้องไปหาคนที่มีประสบการณ์เยอะแยะเลย ไปดูครับ เดี๋ยวนี้มีคลิปออกมาดีมากคราวที่แล้ว ขอให้คณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะยิ่งคณะนายกนะไปฟังคลิปของดรปิติศรีแสงนามท่านหน่อยนะครับเขาพูดมาครั้งนี้เปิดชื่อดรปิติศรีแสงนามเขาพูดอะไรเรื่องเกี่ยวกับตัวนี้นะครับพวกนอกนั้นก็ไปดูคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับคุณสนธิลิ้มนะครับดีบีสัวเถาพวกนี้เขาพูดอย่างนี้ทั้งนั้นไปฟัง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 กันหน่อยอย่าไปนึกข้าพเจ้าเก่งโดยเฉพาะกระทรวงผมพูดหลายทีแล้วกระทรวงคลังนี่อ่อนที่สุดอ่อนแอที่สุดแล้วก็เบ่งกล้ามแล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็แต่งตั้งพวกนี้ไปเจรจาผิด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 นะครับผมเป็นคนไทยนะครับนะครับแล้วผมเชื่อผมบอกแล้วว่าผมชอบคนรุ่นใหม่แต่คนรุ่นใหม่ไม่พร้อมผมบอกเราไม่พร้อมไม่ใช่คนรุ่นใหม่มาฉันจะเก่งโอ้ฉันแน่โปรยเงินโปรยเงินโปรยเงินกระตุ้นเศรษฐกิจสไตล์ฉันท่านไม่มีประสบการณ์โดยเฉพาะยิ่งกระทรวงคลังผมพูดหลายที่แล้วรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วดันไปเป็นรองนายกอีกตาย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 สงสารประเทศเหลือเกิน ก่อนอื่นอย่าเพิ่งไปไปฟังคลิปซะ อ่าผมสรุปก็ได้ดรปิติศรีแสงนามเขาบอกว่าอย่างเงี้ย มันมีสามวิธีการ หนึ่งเลยเป็นเสือหมอบให้คนเข้าไม้มาเคาะหัวเล่นอย่างเช่น ไม่เช่นอะไรก็แคมโบเดียทำอะไรก็ทำฉันเป็นคนให้เธอมาเคาะหัวเล่นอย่างเงี้ย คือไม่สู้เลย นะหมอบราบคาบแก้ว อันที่สองขวาสุด ยืดอกสู้คนนี้ต้องเก่งต้อง จีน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 แล้วมีพวกตรงกลางเนี่ยกลางนี่หน่อมแนมไปทางหมอบหรือแหนมไปทางสู้ เราอยู่ตรงกลางเราถูกหมายหัวป้ายว่าเป็นประเทศที่โสโครกเอาเปรียบแล้ว อย่าเพิ่งไปตัดสินอย่าเพิ่งไปเจรจาท่านยังตั้งสติไม่อยู่เลย สรุปง่ายๆก็คือมันจะกระทบการส่งออกไปอเมริกากระทบกลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับแต่ เกียรติยศทั้งหลายมันเสียหายหมดนะทั่วประเทศมันที่จริงมันกระทบบริษัทห้าบริษัทประมาณสิบ สามสิบสี่บริษัทที่ส่งออกไปยังอเมริกาเท่านั้นไปฟังอีกที และบริษัทชุดนี้นะครับ เป็นบริษัทซึ่งสิ่งขายของประมาณสี่ประเภทไปอเมริกา นะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มีขั้นกลุ่มนี้เท่านั้นที่ถูกกระทบ แล้วกลุ่มนี้ที่ถูกกระทบนะ เราส่งออก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นของ จี ดี พี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกเรา เท่ากับ จี ดี พี ใน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่งออกอเมริกาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เท่านั้นนิดเดียวครับ ไอ้นิดเดียวเนี่ยเกี่ยวข้องกับสินค้าห้าสิบแห่ง สิบสองถึงสิบห้า บริษัท ไปดูซะหน่อยครับท่านรัฐมนตรีคลังที่ฉลาดเหลือเกิน ทั้งหลายเนี่ยท่านนายกที่เก่งเหลือเกินไปดูซะหน่อยหนึ่งตัวเลขนี้มาจากผู้ที่รู้เท่านั้นแล้วไปคุยกับท่านพันศักดิ์จะเอายังไง ท่านพันศักดิ์นี่รู้ดีนะครับท่านเป็นนักสู้สมัยอังกฤษนะครับเป็น social approach ไปดูซะแล้วก็มีคนเก่งอีกคราวที่แล้วท่านไป ไปดูคุณสุภวุฒิสายเชื้อคนนี้เราเก่งแต่เก่งเรื่องการเงินแต่เก่งเรื่องการค้านะครับเก่งเรื่องนี้มันคุณ สุภชัยพานิชพัฒน์ เนี่ยสุขทั้งหลายเนี่ยเรามีทั้งหลายคนเนี่ย แล้วก็ไปคิดแล้วถอยลงมาเราจะเอาไง เราอยู่ตรงกลางครับกลางซ้ายหรือกลางขวาใช่ไหมถ้ากลางซ้ายก็หมอบลากข้าแก้ให้เขาเขกหัวขอสวัสดีครับขอผมหน่อยนะครับผมขอแบมือประเทศไทยแบมือเขาเนี่ยนะถ้าเป็นทางขวา เธอต้องเป็นมวยหน่อยนะครับเป็นมวยหน่อยต้องยอมเสีย นะครับสิบห้าบริษัทที่ไปทำการค้ามาขนาดนี้อยู่ต้องยอมขาดทุน แล้วก็อย่าค้ากับอเมริกาอีกเลิกแล้วอเมริกาเนี่ยเลิกคบเลิกค้าเลิกเป็นมิตรได้แล้ว เพราะนั้นมันจะกระทบกระทั่งสิบสองบริษัทห้าสิบไอเทม ติดลบเท่าไหร่ผมไม่รู้ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปขอทั้งประเทศ คนอื่นเขาส่งไปขายที่อื่นเขาไม่มีปัญหาเลยเลย นะครับรัฐมนตรีคนนี้ก็ไม่เคยค้าขายรัฐมนตรีช่วยไม่เคยค้าขายนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ คนเราเขาเรียก man has to know his limitation โอ้อะไรที่เราต้องรู้คุณภาพเราเราไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้นะครับ วิธีแก้เขาไปฟังคนอื่นเขาบ้างเป็นเล่าปี่ยกมือไหว้คนอื่นเป็นไหมนะท่านนายกใต้ดินหายไปไหน ท่านเก่งเหลือเกิน ตอนเนี้ยสทรนะนะครับ เรื่องสำคัญเนี่ยมันไม่ออกมาพูดไอ้ตอนที่บ้านเมืองสงบท่านบอกพูดอันอะไรครับประเทศไทยอนาคตโอ้พูดใหญ่เลย เก่งเหลือเกินนะครับ ผมนึงบอกประเทศไทยอ่อนแอ คลิปนี้ผมจะพูดว่าประเทศไทยนะครับ ภายใต้วิกฤตการค้ากับอเมริกานะครับ และรัฐบาลที่อ่อนแอของผู้หญิง ผมไม่ได้ว่านะท่านเป็นผู้หญิงครับ ท่านไม่เหมาะหรอกครับ จะมาลบกันอย่างนี้ท่านถอยไปดีกว่า ให้คุณพ่อมาทำอะไรมาทำเอาคนนี้มาทำซะเพราะฉะนั้นผมจะยุให้พวกเราเนี่ยครับ ไปตั้งเวลาเราในอดีตนะครับ เราแพ้สงครามเราตั้งเสรีไทย ขณะนี้ผมอยากให้พวกเราตั้งไทยเสรี เข้ามาดูเข้ามาวิเคราะห์ เรากำลังถูกอเมริกาเขกหัวอยู่เนี่ย ครับผมครับผมขอเพิ่มมาลดภาษีนะนี่เหลือคนไทย ท่านแข็งไว้ ท่านจะเสียหายแค่สิบห้าบริษัทเท่านั้นครับกับห้าสิบ item เท่านั้นเองนะวิธีแก้ไขง่ายทีเดียวครับ ท่านเสียหายเท่าไหร่ที่ท่านสั่งไปแล้วจะถึงเมษาเมษาหน้า ห้ามค้าขายกับอเมริกาเด็ดขาด ที่ท่าน commit แล้วเสียหายเท่าไหร่ รัฐบาลให้ tax นะครับโบนัส tax holiday ไปจบ มันก็แก้ไขหมดเลย แล้วก็ตั้งท่าได้นะครับ ไปดูคลิปที่แล้วผม อเมริกามันเขกหัวมาท่านจะให้อะไรอ่ะไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับนะครับ ไปถามคุณธารินีมานเหมิน เป็นคนเจรจาถูก ไอ เอ็ม เอฟ เขกหัวอย่างเงี้ย ไปดูนะขณะนี้ใหม่ครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอดูเดือดหน่อย ผมไม่ชอบรัฐบาลอ่อนแอนะครับ ผมไม่ชอบมาคนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ เป็นนัก real estate ผมก็เป็นนัก real estate นัก real estate เนี่ยเอาเปรียบคนอื่นเวลาบี้เขาก็บี้ติดเตียงตายไปเลยนะครับ ผมถามคำถามอีกอันถ้าคำถามนี้รัฐมนตรี กระทรวงการคลังตอบไม่ได้ ขอให้ไปลาออกนะทำไมอเมริกาไม่กล้าขึ้นภาษีสรรพากรรัสเซีย ขีดเส้นใต้ห้าเส้น ถามทุกคนทำไมขึ้นมันทั่วโลกเลยเขมรยังขึ้นเลย ไทยก็ขึ้นทำไมรัสเซียซึ่งทะเลาะกับอเมริกา อเมริกาไม่ขึ้นภาษี ตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ ลาออก ท่านไม่สมที่จะมาเป็นอีกนี่คำถามง่ายๆอันเนี้ย รัสเซียนะไม่มีใครกล้าแตะอเมริกาไม่แตะเลย ทั้งที่ส่งออกอเมริกาอุตลุดหมดตอบปัญหาผม คุณอุ๊งอิ๊งนะครับกรุณาให้ท่านรองนายกคนเก่งกล้า ท่านมีของสองพี่ชัยนะ พี่ชัยหนึ่งพี่ชัยเกษตรสอนให้กินกล้วยนะครับ อันที่สองพี่ชัยที่สองเนี่ย เก่งฉกาจเหลือเกินขอให้โปรยเงินโปรยเงิน สงสารประเทศไทย ผมเสนอให้พรรคประชาชนตั้งไทยเสรีกลุ่มเข้ามา ไปติดตามเรื่องนี้ให้ประชา ผมเป็นนักวิชาเกินครับผมพูดครั้งที่แล้วแล้วผมไม่ได้เก่งฉกาจ ผมคนที่รับอาสาไปรับใช้ชาติต้องเก่ง นะครับไม่ใช่ไม่รู้หน่อมแนมหน่อมแนมหน่อมแนมโปรยเงินท่านลาออกไว้เลยนะครับนะครับท่านอุ๊งอิ๊งถึงเวลาแล้วที่ถอยมาให้ท่านนายกใต้ดินซึ่งขณะนี้นะครับไปทำอะไร ที่อินโดนีเซียผมจะบอกให้มาไปเจรจา ไปทำอะไรครับไปหาโอกาสทำการค้าการเงินครับเนี่ยบาปกรรมท่านได้รับอภัยโทษทำไมท่านไม่ช่วยชาติ นะครับ ผมเศร้าเหลือเกินผมจะพูดอย่างเงี้ยถ้าโกรธผมก็ปิดนะ แต่ไปฟังผมพูดให้พวกผมฟังนะครับไม่ต้องเชื่อผมผมไม่ใช่คนเก่ง แต่ผม อยู่ในเหตุการณ์หลายเหตุการณ์อายุมากพอที่จะเห็นปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ ขอให้ประเทศไทยโชคดี นายกอุ๊งอิ๊งถึงเวลาถอยแล้วครับ ให้คุณพ่อขึ้นมาเล่นเนี่ยท่านเป็นผู้หญิง วัยวุฒิคุณวุฒิประสบวุฒิอ่อนด้วยออกมาซะ แล้วค่อยถามคนที่รู้เยอะๆมา ออกโซเชียลมีเดียเยอะๆๆนะครับให้ประชาชนได้รับทราบไม่ใช่หน่อมแนมเอาแถลงการแห่งซวย แถลงการฉบับนี้ใช้ไม่ได้ เอาคืนมาซะอายเขานะครับสวัสดีทุกๆท่านครับขออนุญาตพูดแรงครับ ผม ไม่มีอะไรเกี่ยวใครเลย ชอบด้วยซ้ำผู้หญิงเล่นการเมือง แต่ว่าท่านต้องรู้จักตัวเองครับท่านผู้หญิงครับรัฐมนตรีอ่อนแอออกมาซะ นะครับแถลงการแบบนั้นใครเขียนให้ไม่รู้ จับมาตีหัวทันทีนึงท่านอ่านหรือเปล่าแถลงการฉบับนั้นน่ะ จะส่งคุณพี่ชัยซึ่งไม่รู้อะไรเลยไปเจรจาเอาที่แล้วผมพูดนะ ห้ามเจรจาห้ามเอาอะไรไปแลกกับอเมริกา ท่านจะติดคุกผมพูดแค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านขอให้ทุกคนโชคดีครับขอให้ประเทศไทยโชคดีนะครับวิกฤตเคาะอยู่หน้าประตู จากประสบการณ์นี้เรากำลังเสียเอกภาพ จากเอกภาพจะเสียอิสรภาพ ขณะนี้เสียเอกภาพนะอเมริกาเอาไม้มาเคาะหัวอยู่เนี่ยครับสวัสดีทุกทุกท่านครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ